สองคุณแม่โพศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบเก้าคุณพระสงฆ์สิบสี่คุณแม่พระธรณียี่สิบเอ็ดแม่พระคงคาสิบสองคุณพระเพลิงหกคุณพระพายเจ็ดคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณพระอาจารย์สิบทัศคุณพระอุปชาคุณพระกรรมวาจาคุณพระอนุสาสาคุณอัศวาคุณปัสสวาคุณวิศวาคุณนักวงแก้วสามประการคุณศีลห้าคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพานหนึ่ง จึงรวมเป็นคุณพระวัตโรกุตสักธรรม ด้วยเดชะข้าพระพุทธเจ้าจะขอทำการสิ่งใดๆขอจงให้เป็นที่ประสิทธิ์ขอคุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีหน้าวัวคุณพระฤาษีปาไรโกฏคุณพระฤาษีพิราบคุณพระฤาษีบรมโกศคุณพระฤาษีปัญญาสดคุณพระฤาษีสมมิตรคุณพระฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้งร้อยแปดพระองค์พร้อมทั้งผู้ที่ทรงมีฤทธาบารมีขอคุณพระศิวะคุณพระอิศวรคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระกาลคุณพระนารายณ์อวตารคุณพระจตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงธานีอีกทั้งคุณเจ้าวัดเจ้าวาอันเป็นที่เคารพนับถือแห่งฝูงชนคุณพระทศพลคุณพระพุทธเจ้าทั้งสามสิบทัศอันเป็นพระบารมีคุณพระธรรมทั้งแปดหมื่นสี่พระธรรมขันธ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระธาตุคาถาคุณพระสัตถุเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อนุโรจน์ชัชวาลคุณพระธรรมวิหารสี่ทั้งหลายขอคุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตรคุณพระอนุรุทธคุณพระอุปคุตเถระคุณพระอานนท์คุณพระธรรมวดีคุณพระตีวิสิงเห ขอคุณเลขคุณยันคุณพันคาถาคุณไหว้และคุณยาคุณตะกุดพิสมรคุณผ้าประเกียรติและมงคลคุณพระมหาศาสตร์อันเรืองเดชวิเศษสุดขอคุณพระอาทิตย์หกท่านจงมาช่วยคุณพระจันทร์สิบห้าท่านลงมาเถิดคุณพระอังคารแปดท่านลงมาเปิดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระเสาร์สิบมาปกปักรักษาคุณพระฤหัสบดีสิบเก้ามาเป็นครูบาอาจารย์เหนือเก้าเกศาคุณพระราหูสิบสองคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเกศเก้าอันเป็นของเก่าแก่ดั้งเดิมคุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายเอ๋ยอันที่เคยได้อุบัติขึ้นมาขอให้ประสิทธิ์ สิทธิกิจจังกิจจานุกิจซึ่งบำเพ็ญกรณียกิจจะเสร็จสมอย่าทำขัดข้องแรงงานเลยนะ สิทธิกำลังการงานพดุงเพื่อบำรุงรักษา อย่า